สัมผัสพลังแห่งศรัทธา พร้อมชมฉากจบสุดอลังการละครซีรีส์จอมใจอโยธยา ณ วัดน้ำฮู จังหวัดแม่ฮ่องสอน เจาะลึกชีวิตพ่อเอ๊ะ ภักดีพลล้ำ เจ้าของคณะหมอลำ ระเบียบวาทศิลป์ สัมผัสหัวใจที่สู้ไม่เคยถอยทุกวิกฤต เพื่อสืบสานการแสดงเพลงพื้นบ้านอีสานให้คงอยู่สืบไป และชวนไปอร่อยกับเมนูใบเหลียงต้มกะทิกุ้ง
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับบริษัท 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง เสนอ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคนไทยทั้งประเทศเข้าสู่รายการวาไรตี้4ภาคค่ะ เราจะมาเปิดเมืองไทยให้โลกรู้ถึงพลังซอฟต์พาวเวอร์ของไทยในทุกมิติกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว อาหารการกิน วิถีชีวิตชุมชน ศิลปะวัฒนธรรมไทยอันทรงคุณค่า รวมทั้งเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจ จากบุคคลต้นแบบคนดี4ภาคค่ะ เริ่มกันเลยกับวิถี4ภาค อาทิตย์นี้ปุ๊พาคุณผู้ชมไปเที่ยวเองเลยนะคะ ขึ้นเหนือไปที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนที่วัดน้ำฮู เพื่อไปตะลุยกองถ่ายละครซีรีส์จอมใจอโยธยาค่ะ บอกได้เลยว่าฉากครั้งนี้เป็นฉากจบสุดยอดอลังการมากๆ ไปกันเลยค่ะ
ช่วงวิถีสี่ภาค สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราแม่ครัว อร่อยชัวร์ทั่วไทย น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
สวัสดีค่ะ และตอนนี้ปุ๊กก็อยู่ที่วัดน้ำฮูอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วนะคะ และในวันนี้มาในชุดที่สวยมากๆเลยค่ะ ชุดชาติพันธุ์ไทยใหญ่นะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ และวันนี้ก็จะพาไปเยี่ยมชมทำความรู้จักกับวัดน้ำฮู ไปรับทราบถึงความสำคัญของวัดแห่งนี้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีพระเจดีย์ธาตุที่บรรจุพระเกศาธาตุของสมเด็จพระพี่นางสุพรรณกัลยาด้วย ทั้งหมดนี้จะอยู่ในวิถีสี่ภาคในครั้งนี้ ตามไปเลยค่ะ ย้อนไปในประวัติศาสตร์กว่า 400 ปี สมัยแผ่นดินกรุงศรีอยุธยา สถานที่ตั้งวัดน้ำฮูแห่งนี้ หลังตีหงสาวดีสำเร็จ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงเดินทัพและพักไพร่พลที่นี่ค่ะ พร้อมกับการสร้างเจดีย์เพื่อบรรจุพระอัฐิและเส้นพระเกศาของสมเด็จพระพี่นางสุพรรณกัลยา และสร้างพระพุทธรูปหนึ่งองค์ อุทิศพระราชกุศลถวายแด่สมเด็จพระพี่นางสุพรรณกัลยาตามพระสุบินค่ะซึ่งพระพุทธรูปนี้ก็คือหลวงพ่ออุ่นเมืองที่ในเวลาต่อมานับแต่นั้นจนถึงปัจจุบันนี้เป็นที่เคารพศรัทธาของผู้คนที่นี่ด้วยมีความมหัศจรรย์อันซีนมีน้ำผุดขึ้นในเศียรของหลวงพ่อนั่นเองโดยหาข้อพิสูจน์ไม่ได้ค่ะ สำหรับพระวิหารไม้โบราณศิลปะล้านนาที่เห็นอยู่นี้เป็นการสร้างขึ้นเมื่อปี 2474 โดยพระครูบาศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนาไทยที่ธุดงค์มายังวัดน้ำฮูพร้อมกับการบูรณะและสร้างพระวิหารขึ้นหนึ่งหลังรวมทั้งสร้างสถูปเจดีย์สีทองให้ผู้คนที่เคารพศรัทธาสมเด็จพระพี่นางสุพรรณกัลยาได้กราบสักการะพระขัตติยราชนารีพระวีรสตรีผู้สง่างามสถานที่แห่งนี้จึงเป็นปูชนียสถานคู่บ้านคู่เมืองปายและเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ใครมาอำเภอปายก็ต้องได้มาเยี่ยมชมนะคะ โดยนอกจากการมากราบหลวงพ่ออุ่นเมืองชมความงดงามของพระวิหารและสักการะสถูปเจดีย์สมเด็จพระพี่นางสุพรรณกัลยาแล้วบริเวณด้านหน้าวัดก็ยังมีศาลากลางน้ำประดิษฐานพระรูปของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระเอกาทศรสและสมเด็จพระพี่นางสุพรรณกัลยาให้นักท่องเที่ยวได้กราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยค่ะ และด้วยความสำคัญนี้เองวัดน้ำฮูจึงเป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ที่ควรได้รับการเผยแพร่ให้คนไทยและต่างชาติได้รู้จักอย่างกว้างขวางนะคะโดยบรรยากาศที่เห็นอยู่นี้คือฉากสำคัญตอนจบของละครซีรีส์อิงประวัติศาสตร์เรื่องจอมใจอโยธยาละครเทิดพระเกียรติสมเด็จพระพี่นางสุพรรณกัลยาซึ่งเป็นการจำลองขบวนแห่พิธีบวงสรวงสมเด็จพระพี่นางสุพรรณกัลยาอย่างยิ่งใหญ่อลังการค่ะโดยได้รับความร่วมมือจากวัฒนธรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอนนำประชาชนในพื้นที่ชุมชนวัดน้ำฮูและบริเวณใกล้เคียงตกแต่งขบวนแห่ตระการตาพร้อมแต่งกายชุดชาติพันธุ์สวยงามร่วมแสดงในฉากนี้ด้วยค่ะ ฉากสำคัญนี้สามารถรับชมได้ในละครซีรีส์จอมใจอโยธยาเร็วๆนี้นะคะซึ่งการร่วมกันรับชมละครถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความเคารพศรัทธาของคนไทยทุกคนว่าแม้กาลเวลาผ่านเลยเพียงใดแต่ลูกหลานไทยยังน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณแห่งสมเด็จพระพี่นางสุพรรณกัลยาและร่วมเทิดพระเกียรติพระขัตติยราชนารีพระวีรสตรีผู้สง่างามพระองค์นี้ตลอดไปค่ะ และท่านผู้ชมนะคะอย่าลืมค่ะถ้าหากว่าชมละครจบไปแล้วอยากจะมาเยี่ยมชมที่วัดน้ำฮูแห่งนี้รวมทั้งอยากจะมากราบสักการะพระเกศาธาตุของสมเด็จพระพี่นางสุพรรณกัลยาก็มากันได้เลยที่วัดน้ำฮูนะคะชุมชนแห่งนี้ยินดีต้อนรับเลยค่ะและนอกจากนั้นบริเวณใกล้เคียงชุมชนนี้นะคะก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกเยอะเลยล่ะค่ะถ้ามีโอกาสวาไรตี้สี่ภาคของเราวิถีสี่ภาคจะพามาเยี่ยมชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เรียกได้ว่าสุดยอดอลังการจริงๆนะคะกับฉากจบละครซีรีส์จอมใจอโยธยาต้องห้ามพลาดชมค่ะและช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่ช่วงหน้าห้ามพลาดเลยนะคะเราจะมาติดตามเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจดีๆจากบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคสักครู่กลับมาค่ะ
ช่วงคนดีสี่ภาค สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทย น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
บุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคครั้งนี้ ขอพามาสัมผัสชีวิตบุคคลระดับตำนาน ผู้สร้างสรรค์การแสดงเพลงพื้นบ้านอีสาน หมอลำเรื่องต่อกลอน จนกลายเป็นความสุขความบันเทิงสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัยทั่วประเทศไทยค่ะ ด้วยจังหวะดนตรีเร้าใจและชุดการแสดงสุดอลังการ ซึ่งผ่านการพัฒนามาด้วยหัวใจ และความรักในมรดกทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่า ที่บุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคท่านนี้ ต้องการสืบสานให้คงอยู่สืบไปทำให้วันนี้ชื่อของวงดนตรีหมอลำระเบียบวาทศิลป์อยู่ในหัวใจผู้ชม การันตีความโด่งดังความสำเร็จ และแฟนคลับเหนียวแน่นด้วยการแสดง 200 กว่างานต่อปีเลยทีเดียวค่ะ และความสำเร็จในชีวิตการทำงานพิสูจน์ได้จากรางวัลแห่งเกียรติยศที่ได้รับมามากมาย ในฐานะผู้อนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมไทย ศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้าน สาขาศิลปกรรม หมอลำเรื่องต่อกลอน อาทิ รางวัลเทพทอง รางวัลวัฒนคุณาธร รางวัลวัฒนธรรมสัมพันธ์ รางวัลวัฒนทัศน์ รางวัลคนทำดี รางวัลพระธรณีทองคำ รางวัลสยามคเนศ รางวัลสยามกินรีมหานคร และรางวัลคชสีสิงหเดชะ เป็นต้น วันนี้เราจะมารับฟังเส้นทางชีวิตที่เกือบล้มแต่ลุกขึ้นมาได้ แถมยิ่งใหญ่กว่าเดิม ซึ่งถือเป็นบทพิสูจน์ชีวิตต้องสู้ และสู้ด้วยจิตวิญญาณแห่งการต้องการจะสืบสานภูมิปัญญาจากบรรพบุรุษ และพลังแห่งการสร้างสรรค์ กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้คนไทยได้ร่วมภาคภูมิใจ กับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค เจ้าของคณะหมอลำระเบียบวาทศิลป์ คุณพ่อเอ๊ะ ภักดี พลล้ำ และตอนนี้นะคะคุณผู้ชมปุ๊ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ อยู่กับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคของเราในวันนี้แล้วนะคะ คุณพ่อเอ๊ะ ภักดีพลล้ำค่ะ แห่งระเบียบวาทศิลป์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับครับ
ดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วจริงๆคือไม่อยากเรียกคุณพ่อเลย เพราะว่าดูหน้าเด็กมากๆ
<laughs>
มีความสุขใช่ไหมคะ
ก็ถามว่ามีความสุขไหมความสุขของเราก็คือ อยู่ตรงหน้าเวทีนั่นแหละสามารถทำคนอื่นมีความสุขได้มันก็คือความสุขช่วงสมัยก่อนคือหมอลำนี่เป็นอะไรที่อยู่ล้าหลังมากคือบางคนยังมีจินตนาการหรือ มโนภาพอยู่ว่าหมอลำต้องแต่งตัวเฉยๆต้องมีคนที่มีอายุมากแล้วค่อยมาประกอบอาชีพนี้
นั่นคือความคิดแบบเดิมไงคะไปแสดงที่ไหนทุกคนก็อยากจะตามไปชม
<laughs> มันก็เลยเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจที่เราพยายาม
ค่ะ
สืบทอดมา
ค่ะ
ซึ่งแต่ก่อนเรายังคิดว่าเราจะรับดีไหมเราจะเอาต่อไหมเราจะ วางแค่นี้ไหมอย่างเงี้ยแต่ทุกวันนี้เรามารู้แล้วว่าสิ่งที่พ่อแกหวงแหนไว้มันล้ำค่าจริงๆ
อา ใช่ค่ะที่บอกว่าถามว่าจะรับต่อช่วงไหมจะสืบทอดต่อไหมเพราะว่าตั้งแต่เกิดเลยค่ะตั้งแต่อยู่ในท้องคุณแม่ด้วยซ้ำนะคะคุณพ่อเอ๊ของเราก็อยู่ในความเป็นหมอลำคืออยู่ในวงแล้วนะคะ
ก็คงได้ยินเสียงตั้งแต่อยู่ในท้องนั่นแหละ
ย้อนไปตอนนั้น
<laughs>
ตอนเด็กๆมีความสนุกมีความสุขความประทับใจกับเรื่องราวของหมอลำยังไง
ปกติก็จะมีพ่อมีแม่มีลูกใช่ไหมล่ะแต่ทีนี้มันมีสมาชิกคนอื่นเข้ามาอยู่ด้วยแล้วทีนี้เวลาเขาซ้อมเวลาเขาอะไรกันก็คือมันมีเสียงดนตรีเสียงร้องเสียงรำ
ค่ะ ลุกขึ้นเต้นตลอดไหมคะ <chuckles>
มัน ก็มีนะคือบางครั้งคือก็ด้วยความคำว่าเด็กเนาะ
ค่ะ
ก็เหมือนทุกวันอะเด็กถ้ามีได้ยินเสียงดนตรีบอกลุกขึ้นเต้นขึ้นโยกเขาก็เต้นโยกกับเขาไปตามจังหวะนั่นแหละเสาร์อาทิตย์เนี่ยคือ เราก็อยากอยู่กับพ่อกับแม่
ค่ะ
ทีนี้ไปแล้วพ่อกับแม่ก็คืออาจจะเป็นการที่ฝึกเราไปด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้
อื
ก็ให้เราแต่งหน้าแต่งตาแต่งตัวออกไปเป็นตัวประกอบเป็นน้องเขาบ้างไปเล่นกับตัวโจ๊กบ้างประมาณเนี้ยบางทีก็
ม โอ๊ย ค่ะ
ด้วยความที่วันไหนถ้าได้ออกเร็วเราก็ได้เล่นกับเขาวันไหนถ้าถึงฉากที่เราต้องมานั่งรอนอนรออันนั้นบางทีก็คือหลับยาวไปเลยทีนี้แล้วก็ยิ่งไปเห็นคนดูที่หน้าเวทีบางทีเขาหัวเราะหัวเราะเป็นกลุ่มเสียงมันก็ดังใช่ไหมล่ะเราก็แบบได้หัวเราะไปด้วยก็ขำไปด้วยว่า
อืม อื ม
เขาดูแล้วมันบางทีการหัวเราะการ ขำมันปฏิกิริยาแต่ละคนมันจะแสดงออกไม่เหมือนกันอย่างเงี้ย
ค่ะ กระตุ้นให้เรามีความรู้สึกว่าอยากแสดงต่ออีกนะคะ
ใช่ฮะ
และนั่นคือความที่เป็นเด็กๆแต่พอมาถึงจุดหนึ่งอะไรคือจุดที่มีความรู้สึกว่า อยากจะสืบสานแล้ว
ก็พอเริ่มเข้ามัธยมตอนต้น เราก็เริ่มมีบทบาทมากขึ้นในบทการแสดง
ค่ะ
แต่ก่อนจะถึงตอนปลายมันก็แบบล้มลุกคลุกคลานอยู่เพราะว่าด้วยคำที่ว่าสมัยก่อนมันไม่มีโซเชียลถ้าไม่ได้ออกวิทยุคนก็จะไม่รู้การลงทุนมันเริ่มพัฒนาขึ้นมา การใช้ทุนก็เริ่มเยอะขึ้นทีนี้พอมาเห็น รายรับรายจ่ายของครอบครัวแล้ว
เริ่มไม่สนุกแล้วเอ๊ะมันจะยังไงต่อ
เริ่มไม่สนุกแล้ว เริ่มทำยังไงดีก็เริ่มมีความคิดว่า
ค่ะ
อยากเรียนสายอาชีพที่สามารถสร้างรายได้หาเงินจุนเจือครอบครัวได้ประมาณเนี้ย
อืม ค่ะ
ทีนี้พ่อแกก็อยากรวยเหมือนกันอยากไปขุดทองต่างประเทศก็เลยพักวงก็ไปทำงานประเทศอิรักขับรถผิดกฎจราจรเขา
อืม อืม อืม
ก็เลยได้จับขังพ่อก็มีลูกศิษย์ลูกหาที่เขาไปทำวงวันหยุดเราก็ไปกับเขาต่อเพื่อไปหาเงินมาจุนเจือครอบครัวช่วยพ่อจนคิดว่าเราเมื่อไหร่จะจบอยากไปทำงานต่างประเทศเหมือนกัน พ่อแกโดนส่งกลับมาทีนี้ กลับมาแล้วจะไปใหม่ก็เดินเรื่องไปใหม่อีกก็ลงทุนใหม่อีก เอาที่ไปจำนองก็โดนเขาโกงอีกก็ไม่ได้ไปเอาป้ายตัวเองที่เคยพับไว้น่ะ
ค่ะ
มาขึงต่อ มากางออกว่า วันนี้คณะไหนว่างคณะนี้คณะไหนว่างก็คือรับงานจะไม่ชนกันนะ
ค่ะ
ถึงชนกันก็คือแต่ก่อนสมัยก่อนหมอลำเก่งท่องก่อนลำได้เป็นเล่ม
โอ้โฮจำได้แม่นเลยล่ะนะคะ
ครับจำได้แม่นก็ในเมื่อเห็นพ่อแบบว่าคือแกรักอาชีพนี้เราก็เลยทำยังไงจะทำให้
ค่ะ
คน อยากดูวงเราเยอะขึ้นแล้วเจ้าภาพเห็นผลงานเราประมาณเนี้ยก็พยายาม
อืม ค่ะ
ศึกษาโดยการที่มันมีระบบแสงสีเสียงที่ไหนเราก็ไประบบโชว์พวกคาบาเร่ประมาณนั้น
กลายเป็นคุณพ่อเอ๊ะต้องไปศึกษาข้อมูลแล้วหาเครือข่ายให้มาสอนมาเรียนมาเต้นกัน
ใช่
พัฒนาวง
ใช่จาก ฉากผ้าธรรมดามาเป็นฉากไม้จากแสงสีเป็นนีออนธรรมดาก็ให้มีไฟพาทุกวันนี้แหละ
อืม อืม ค่ะ
ขนนกเราไม่มีขนนกเราจะทำอะไรอะแดปอะไรออกมาให้มันคล้ายๆขนนก
อืม
ก็พยายามที่จะปรึกษากับพวกครูๆบางทีมานั่งถามตัวเองว่าทำไมต้องมารับผิดชอบพวกของสวยๆใช่มัน
มันคือ ใจรักในงานพัฒนางาน
คือด้วยความเราอยากให้มันดีอ่ะ
ใช่ค่ะแต่ต้องลงรายละเอียดนะคะเพราะไม่อย่างนั้นไม่ตรงตามสเปกที่คิดไว้
ใช่
ไปชมกันเลยว่าตอนนี้ปัจจุบันนี้ชุดจะอลังการสวยงามแค่ไหนค่ะ โอ้โฮ สุดยอดอลังการมากเลยค่ะคุณผู้ชมปัจจุบันนี้คือมีกี่เซตนะคะชุดน่ะค่ะ
ทีมนี้เราจะมี3เซตสมัยก่อนก็คือปีหนึ่งเราจะเปลี่ยนครั้งหนึ่งแต่ทุกวันนี้ก็คือ3เดือนหรือ6เดือนเราเปลี่ยนครั้งหนึ่ง
อืม โอ้โฮ
เพราะว่าคือคนดูมันมีโซเชียลแล้วเนาะ
ค่ะ
มันจะเป็นการดูซ้ำดูบ่อย
เดี๋ยวมาซ้ำนี่คือแค่ส่วนหนึ่งสำหรับเรื่องแดนเซอร์แต่จริงๆแล้วองค์ประกอบโดยรวมทั้งหมดที่ทำให้ระเบียบวาทะศิลป์สำเร็จมาจนถึงตอนนี้และตอนนี้คือดังมากๆมันมีองค์ประกอบอะไรบ้างอะคะ
ที่สำคัญก็คือบุคลากรนี่แหละ
ค่ะ
ถ้าใจรักแล้วก็เอาใจใส่ในการทำงาน คือเราบอกคือสั่งปุ๊บคือได้ปั๊บเนี่ยถ้าท่านผู้ชมบอกว่าอันนี้ไม่เหมาะอันนี้น่าจะดีนะเอาคนนี้ไปร้องเพลงนี้หรือโชว์นี้น่าจะเพิ่มตรงนี้ใช่มันก็เลยกลายว่าในเมื่อท่านผู้ชมอยากได้แบบนั้นเราก็ต้องทำให้ถูกใจท่านผู้ชมให้มากที่สุดเพื่อเราจะได้อยู่กับท่านผู้ชมไปได้นาน
ต้องให้คำแนะนำค่ะ ค่ะ ค่ะก็เรียกได้ว่าละเอียดอ่อนมากๆในเรื่องของการทำงานนะคะ
ๆครับ
พูดถึงคำว่าเสน่ห์ของหมอลำมีกี่ข้ออะไรยังไงบ้างค่ะ
เสน่ห์ของหมอลำก็คือการถ่ายทอดวิถีชีวิตชาวบ้านหรือการแสดงละครในรูปแบบในศาสตร์ของคำว่าหมอลำไม่ว่าจะเป็น ทำนองการร้องการรำก็ตามถ้าเข้าถึงบทบาทหรือเข้าถึงศาสตร์คำว่าของหมอลำมันก็จะทำให้คนดูอินแล้วก็จะมีความสุขในการนั่งดูนั่งชม แล้วอีกอย่างก็คือองค์บอกว่าคือ ดนตรีหมอลำเป็นเสน่ห์ของคนอีสานอยู่แล้วถ้ามีเสียงพิณเสียงแคนเสียงซอคืออันนี้ก็คือเสน่ห์ในการประกอบกับเรื่องแต่เรื่องโชว์เป็นสิ่งที่เราพยายามให้ทุกคนทุกภาคได้เข้ามาดูมาชมเพื่อจะได้ซึมซับคำว่าหมอลำไปด้วยก็ที่แรกพ่อก็ไม่คิดว่าหมอลำจะได้ไปไกลถึงขนาดนั้นนะก็คิดว่าคงจะหากินอยู่เฉพาะอีสานนี่แหละแต่พอคำว่าดนตรีเนาะมันไม่มีขีดจำกัดไม่มีพรมแดนมันสามารถที่จะให้ทุกคนสนุกและมีความสุขได้กับคำว่าดนตรี
ค่ะ ค่ะ พรมแดน ค่ะ ค่ะ
เราก็พยายามจะดึงโชว์ของแต่ละภาควัฒนธรรมของแต่ละภาคมาอย่างใต้ก็มีจังหวะตะลุงจังหวะโนรา เราก็เอามาผสมประสานขึ้นโชว์บนเวทีเรา
อ๋อ
พอคนใต้ดูเขาก็มีความสุขว่า มีวัฒนธรรมจังหวัดของภาคเราด้วยจากที่ไม่เคยคิดว่าอยากจะดูมันเลยกลายว่า
ค่ะ ค่ะ
เรารักในเสียงเพลงรักในดนตรีรักในโชว์ของวงนี้ไปแล้วโดยที่ไม่รู้ตัวอย่างเงี้ย
ค่ะ แฟนคลับของคุณพ่อปัจจุบันนี้เหนียวแน่นยังไงคะ
ปีนี้ก็เป็นปีที่61แล้ว
ค่ะ
ครับมันก็มีทั้งคนรุ่นใหม่และรุ่นเก่ารุ่นเก่าคือเขาก็บางคนก็ ไม่สามารถที่จะติดตามได้ทุกที่ทุกที่จังหวัดนี้เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มไปให้กำลังใจและคนรุ่นใหม่ก็เริ่มเข้ามาชื่นชมมาให้กำลังใจ
ค่ะ
และอยากมาเสนอแนะอันไหนไม่ดีก็รีบติติงมาอันไหนดีก็ อวยไปเพื่อจะให้ไปถึงงูถึงตาเจ้าภาพประมาณนั้นแหละ
ค่ะเรียกได้ว่าแฟนคลับเหนียวแน่นมาตลอดตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะเพราะว่าอาจจะติดใจความหล่อเหลาของคุณพ่อนี่นะคะอันที่หนึ่งเลยอีกอย่างหนึ่งก็คือเด่นมากๆคือเวลาคุณพ่อขึ้นแสดงมีเสน่ห์มากๆโดยเฉพาะท่ารำที่ไม่เหมือนใครนะคะขอสักหน่อยได้ไหมคะ
<laughs> ผมมันจะได้ไหม <laughs> เป็นคนขี้อายมากจะแสดงหน้าเวทีที่ได้มาแบบหา character ตัวเอง บทร้องไห้นี้คนอื่นว่าอาจจะยากแต่สำหรับพ่อก็คือแบบว่ามันคลุกคลีอยู่ตรงนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดายากสำหรับพ่อก็คือบทร้ายแต่คือทำให้เกลียดอ่ะคือทำมาแล้วคนเกลียดได้
ค่ะ แสดงว่าเข้าถึงบท
ก็ประมาณนั้นแต่มันก็เลยแบบมาเหนื่อยมาท้อเอ๊ะทำไมเราทุ่มเทขนาดไหนทำไมไม่มีคนชอบเราไม่มีคนรักเราเลย
เพราะไปเล่นตัวร้ายเสียเยอะนี่คะ
ก็ประมาณนั้นก็เลยมาดูละคร
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ดูลิเก
อืม
เราก็เลยแบบมันก็เลยได้ไอเดียว่า ทำยังไงถ้าเต้นแบบหมอลำเต้นแบบพระเอกมันก็เต้นง่ายไป
อืม
จะทำยังไงมันถึงจะให้มันแบบให้คนหมั่นไส้ประมาณเนี้ย
ค่ะ
แล้วก็มีเพื่อนเป็นหมอลำซิ่ง ลำซิ่งก็คือลำกลอนแต่ก่อนก็คือจะลำสองคนนั่นแหละ
ค่ะ
มาใส่ดนตรีแล้วมาสะบัดแขนสะบัดมือแล้วก็มาประกอบกับท่าขาท่าเต้นของพี่ตู้มันก็เลยกลายว่ามันเป็นเอกลักษณ์เราทีนี้
อืม เอาอันสักหน่อยคุณพ่อคะคุณพ่อ
<laughs>
หนูลุกยืนเป็นเพื่อนแล้วค่ะ
เนี่ยเพราะไม่เลยเพราะกลัวกลัวพรม
นิดหนึ่งได้ไหมคะ ไม่มีดนตรีแต่ว่าสามารถเต้นได้นะคะ
มันเนี่ย <laughs> เนี่ยของอย่างพระเอกนางเอกเขาก็จะรำอย่างนี้เนาะอย่างนี้แต่ของพ่อก็จะไปแบบคืออาศัยความเร็วแล้วก็
ใช่ ค่ะ นี่คือ
ไปอย่างเงี้ย
โอ้อ้ออะอาโอ้โฮ
<laughs> พรมมันไม่ลื่นถ้าเป็นพื้นอย่างนี้มันลื่นไปได้
ปรบมือให้เลยนะคะ ไม่มีใครเหมือนจริงๆค่ะคุณพ่อปุ๊ชอบมาก
ก็ อันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจตรงที่ว่าพอเราทำแล้วปุ๊บกลายเป็นไอดอลของศิลปินรุ่นใหม่ทุกคนพยายามที่จะเลียนแบบพ่อ
ค่ะ ค่ะแล้วก็พยายามจะหาตัวตนของตัวเอง
ใช่ครับก็
อา
ทุกคนก็พยายามจะสร้าง
คาแรกเตอร์ค่ะ
ตัวตน character ตัวเองเพื่อให้เป็นภาพจำของแต่ละคน
พลิ้วๆเมื่อกี้อะค่ะคือเป็นเอกลักษณ์จริงๆนะคะ
<laughs> ครับ
ก็ได้ใจแฟนคลับนะคะทำให้เหนียวแน่นถึงทุกวันนี้นะคะ
ครับ
แม้จะมีแฟนคลับเหนียวแน่น มีท่ารำท่าเต้นที่ผู้ชมชื่นชอบ และบริหารจัดการวงได้เป็นอย่างดี แต่วิกฤตก็ไม่เข้าใครออกใคร ณวันหนึ่งคุณพ่อเอ๊ะต้องพบกับปัญหาที่เป็นบทพิสูจน์ความรักในอาชีพ และจิตใจที่เข้มแข็งอีกครั้ง คุณพ่อเอ๊ะสามารถรักษาคณะหมอลำระเบียบวาทศิลป์ไว้ได้อย่างไร ติดตามต่อในอาทิตย์หน้านะคะ กับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค เจ้าของคณะหมอลำระเบียบวาทศิลป์ คุณพ่อเอ๊ะ ภักดี พลล้ำ มาถึงช่วงเมนูสี่ภาคแล้วค่ะ ได้เวลาไปอิ่มอร่อยได้ประโยชน์แล้วกับเมนูอาหารไทยที่บอกได้เลยว่าอัตลักษณ์อาหารของไทยนั้นหนึ่งเดียวในโลกจริงๆ วันนี้จะเป็นเมนูอะไรไปกันเลย
ช่วงเมนูสี่ภาค สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราแม่ครัว อร่อยชัวร์ทั่วไทย น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
เมนูสี่ภาควันนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูที่เป็นเอกลักษณ์จากภูมิปัญญาพี่น้องภาคใต้ เป็นเมนูที่นิยมรับประทานกันในช่วงฤดูฝนนะคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ว่าจะมื้อไหนก็อร่อยได้ทุกที่ ขอแค่มีใบเหลียงค่ะ เพราะนี่คือเมนูใบเหลียงต้มกะทิกุ้ง สาธิตโดยร้านกระเทียมพริกไทยดำ ย่านคลองสามวา กรุงเทพมหานครค่ะ ส่วนประกอบมีดังนี้ ขั้นตอนความอร่อยแบบดั้งเดิมเริ่มด้วย ล้างกลิ่นคาวกุ้ง ด้วยน้ำส้มสายชูกลั่น 5% ตราฉลากทอง 1-2 นาที แต่ไม่ควรแช่กุ้งนานเกินไปนะคะ เพราะอาจทำให้เนื้อกุ้งเสียความกรอบและรสชาติค่ะ จากนั้นจุดเตาเริ่มต้มกะทิกันเลย โดยใช้ไฟกลางนะคะ พอเริ่มเดือดเล็กน้อยก็ใส่หอมแดงกะปิ และน้ำตาลทรายค่ะ และก็มาถึงวัตถุดิบหลักของเมนูนี้ ใบเหลียงใส่ลงไปเลยสำหรับเคล็ดลับการปรุงรสเพิ่มความอร่อยที่ขาดไม่ได้เลย ต้องซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง ที่ทางร้านบอกว่าแค่เหยาะก็อร่อยกลมกล่อมลงตัวสุดๆเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยกุ้งแห้ง จากนั้นคนเล็กน้อยค่ะ รอให้น้ำเดือดสักครู่ก็ปิดท้ายใส่กุ้งลงไป เท่านี้ก็จะได้เมนูใบเหลียงต้มกะทิกุ้ง หน้าตาน่ารับประทาน ส่งกลิ่นหอมกะทิละมุน ที่มาพร้อมกับรสชาติความอร่อยแบบกลมกล่อมลงตัวสุดๆค่ะ และยังได้ประโยชน์จากใบเหลียงที่มีวิตามิน A สูง บำรุงสายตาด้วยนะคะ ร้านกระเทียมพริกไทยดำ ตั้งอยู่ที่ 92/2 ถนนเลียบคลอง 2 แขวงบางชัน เขตคลองสามวา กรุงเทพมหานครค่ะ ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวหลากหลายในเมืองไทยที่วาไรตี้สี่ภาคนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมกันในวันหยุดพักผ่อนสบายๆแบบนี้นะคะ และคุณผู้ชมอย่าลืมค่ะ สามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลกนะคะ วันนี้ขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการที่ทำให้เราได้มาพบกันค่ะ ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง อาทิตย์หน้าเวลา 11:05 น.ทางช่อง 5 กดหมายเลข 5 เราจะกลับมารวมพลังรักความเป็นไทย อนุรักษ์มรดกอันล้ำค่าไว้ให้ลูกหลานสืบไปร่วมกันอีกครั้ง ในวาไรตี้สี่ภาค สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ